กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่น้องแก้มบุ๋มมื้อนี้เฮาก็มาเฮือนพ่อใหญ่จ่อยอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งสร้างพี่น้องเอ้ย ฝีมือสุดยอดเลยจ้า โอ้ใส่บานหน่อยเลยเนาะ ไวเติบอยู่ได้ ลองอัดเบิ่งก็เด้อ โอ้เผื่อมันอ่ะนะพอดีเลยได้นี่เนาะ พอมันยังใหม่ ป้าพี่น้อง แล้วเลยพี่น้องทางหน้านี่เนาะ เออหลอกก็หลอกตัวนี้เนาะ นี่เนาะ เออ แบบหลอกต่างกันเด้อ พี่น้องงามงามพี่น้องเอ้ย ลายงามเด้อเรียบร้อยแล้วทางพักตูใหญ่นี่เนาะ เพิ่นก็สิใส่บ้านหน่อยไปบ้านนี้ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ว่าไวสุดยอดเลยแหละ เฮ็ดคักอะไรเนาะ
ธรรมดา
บ่มันเจ็บเด้เจ้าเฮ็ดน่ะคือว่าบ่ได้หาวบ่ได้หยัง
ธรรมดานะ
ธรรมดา <laughs> ใครอยากติดต่อสั่งก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ธรรมดาเพิ่นว่า เครื่องมือครบเลยเนาะ แถวบ้านเจ้าก็ไปเฮ็ดบ่
เฮ้ย
เขามีคนจ้างเจ้าก็ไปไว้
อ๋อนั่นแหละ
เออหากผู้เดียวนี่ไปนะ
ห้ามมือไปนะ
เออ อืม อืม ต้องให้หมู่จับนำไปเนาะ บ่จับบ่ได้แล้วผู้เดียวนี่ ใส่ไปทางหน้าแล้วก็เกี่ยวไปทางพุ่นพี่น้อง บานไม้แผ่นเดียวพี่น้องเอ้ยงามงาม ทาสีสเล็กใส่
สีไม้ใส่
ทาสีไม้บ่ เฮาบ่จักห้องสีสเล็กแล้วนะเฮาน่ะ
สีสแลกมัน บ่ได้นี่แล้ว
ฮะ
สีสแลกมันบ่ได้ มันเป็นสีไม้
เออ
สีเสือ
สีเคลือบมานะ ปูกะโลเจ้ากับปูเป็นบ่ เป็นอยู่
เป็นมีแต่มือ
เออ
หมู่เป็นแล้วหมู่
คนสร้างใหม่
มีห้านกัน บอกเขาได้
เออ
เนี่ยจะไปเอามาจะจ่อจะบ้องไว้ลูกเอ้ย
หาดเห็นบ่
มาวัฒนะ
เอามาเบิดสิบ้อง
เออแม่ยายจืนคุมงาน
ชื่อหมอนนี่นะ
<laughs> แม่ยายจืนเป็นคนเบิ่งพี่น้องเพิ่น เป็นคนตรวจงานเพิ่น
โอ้ตัวนี้กับสองอัน
เออ
ตัวนี้กับอันนั้น
อ่า
มันก็ดีพี่น้องเลย มันใส่บ้านเนี่ยแม่เนี่ยก็ดีใจแห่งลายแล้วก็แม่เอ้ย
ว้ายบ่ดีใจในใดก็สิอัดขโมยขโมยแหละสินอนตารางก็ได้เลยเนาะอ้าย
บ่ย่านเนาะขโมยขโมยนะบ่มีแนวให้หลักเราย่านลม
เห็นว่าก็ได้ ยันล้ม
บ่ย่านดอกแนวอื่นนะ
<laughs> ยันว่า <laughs> ยันเอาผู้บ่าวสิร้อยเขามานอนตาราง อิ
ย่านลม
๊ ว
ได้ใจฉันมีดีแล้วบ่ได้ปูพื้นปูหยังกระยานดอกกระเบื้องกระเบี้ยงนี่นอนได้อยู่ได้ซ้ำนี่
แม่น นอนได้พี่น้องเอ้ย
นอนได้อยู่ได้ ดีใจหลาย เด้อจะแม่สิไปหาต่อออกมาใหายก่อนเด้อ
ต่อยังแม่
บ้านให้แล้ว
มาไปแล้ว
ฮะ
มาไปแล้ว
เอามาเบิดเลย มาเบิดตอนใดบ้าง ลืมจอกเบิ่ง นั่งหลับก็บ่มาหามจ่อยกันเนาะ
เดี๋ยวออกกำลังหับเลยทีนี้
เฮ้
ก็เพิ่นนะ
เออ
เออ
แล้วจ่อยก็ไปส่งร้านอยู่ห้วยม่วงไปทำลาย
ป้ายังบ่ได้มาเลย
บ่แล้วโรงเรียนหนทางอะเด้เพิ่นสิไปเชียงมือ
โอ้
ไง จองโตไปร่วม
อ๋อ
แม่ว่าสิเมื่อนอนบ้าน
ป้าพอดว่าฮ้อน อุ้ยมันบ่มีดอกแม่เอ้ย
บ่มีบ่
อย่าหาวอย่าหาวบ่ต้องไปแหละข้าวมากก็พอได้กินอยู่
อยากกินก็อยากไปหาเป็นหมู่โต
บ่หาแต่หมู่ไปผู้เดียวโลด
สบายเนาะ
<laughs> เนาะมันสำบายบ่ได้ยากเอิ้นนี่ จักหน่อยก็มาเด้อพี่พี่โอ้ย เมื่อยนะ ไปคนเดียวโลดบ่มีไผเอิ้น
แม่นเลยก็ว่าเด้
เฮาบ่มักหมู่หลายเฮามักนำคนเท่านั้น ส่วนไปทางใดมันจั่งง่ายเนาะ
แม่น
คันหลายคนส่วนกันยาก
เอาเลย
<laughs>
นี่คือกันในหมู่บ่ได้หลายได้
เออ
คือมีแต่สองคนหมดแหละ
เออ
ตำรวจนะ ที่เหลือ จังมันอะไร หมู่อยู่อะ บ่คือบ่ควร
หมู่
มันแบบ เข้ากันยากแน่
อืม
อยู่กับเพิ่นใครแน่มันสบาย
แม่น แบบสมว่าเฮารู้จักใจกันแหละเนาะ
แม่มันคนแบบ กินกันแบบ บ่นั่นแหละ
แม่น
บ่หายมัน คือกันแหละไปนำกันแหละ
แม่น
หมู่บัดเอาจักก็ได้อยากกินเหล้าจักก็ได้อยากกินเบียร์ ไปนำบ่ได้แล้ว ก็มาเออน้ำเป๊ปซี่เนาะเออโลดพร้อมกันน่ะได้
โดยแม่นแม่น
เขาสิกินน้ำเป๊ปซี่ยังเบียร์เด้อหมู่บอกโอ้
<laughs>
ฟังหายโคตรเนาะ มันสิบ่ถึงกัน
กินนี่บ่กินเหล้าบ่กินเบียร์บ่สูบยา
แม่น
มีแต่การทำงานอย่างเดียวการเป็นการงานเป็นงาน
เฮาจะเข้าไปลิ้นอยู่บ้านเจ้านะแคมทางอยู่บ่เฮือนเจ้าน่ะ
โอ้ยอยู่ตรงหน้า
โอ้
บ้านเรา
ไม่ดินก็บ่พอดอก
บ่ค่อยพ้อบ่
พ่อเรากิน
หักบ้านหักบ้านซุเจ้าน่ะบ่ได้ออกมาขายของน่ะบ่
ตลาดตรงนี้
โอ้
เราจะไปหาขอหน่อยผมก็โทรไปนะบ่เห็นดอก
โอ้
ยาก
เขาหน่อยหายบ่
บ่
มันยากคนไปแน่
แม่นแม่น
ห้ามเขาไปขึ้นแล้วบักตามาไป
ไปเฮ้ยไปขึ้นน่ะ
นน
ไปแล้ว
กินจนหมดคนกินเพ่ง
ป้าพี่น้อง ขายบักม่วงเบิดละซ่อนกันมาละพุ่นพุ่นป้าโธ่ เบิดละบ่ลูก เบิดบ่ ไม่สายได้จนละจักพันลูกหลา ป้าพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปห้าน้อย
ขายบักม่วงมาแล้วพี่น้อง
ป้าทุนแม่ค่ะคือลายไทยแม่นโกงน้องแก้มบุ๋มเหรอบ่แม่ค่ะ
ป้าทึนแม่ค้าน้อยได้สำนันบ่ เฮ้อ
บ่นี่บ่
ขึ้นน่ะ2,500ขึ้นไปโทนเขา
<laughs> หักได้กว่าหัน เออ
ลูกจับงาม
นี่ป้า
น้อยดอก
แม่ค้าน้อยก็บ่ธรรมดาใส่ผ้ากันเปื้อนอีก
ยืนโซ่โซ่เงินโซ่เงินให้พ่อลุงเบิ่ง
เอาเอา
ให้แล้วให้แล้ว
ให้
เงิน20,000กีบ
แต่อย่างงู
อีนายสิไปซื้อหยังลูก
เลยอ่ะหาพันเก็บบุมาซื้อ
โอ้ไปซื้อตลาด ซื้อลูกตา โอ้
โอ้ยย่านเด้อย่ามาว่าว่าลูกตาเด้ โอ้ยย่านเด้ อีหลาเด้สิว่าซื้อหยัง อีเขียวดอกเหล้าเด้
แม่สิปันกันบัดแล้วจะไปขายใหม่นะลูก
บ่ อ้าว้าวลีติแม่ ยังเป็นน้องเฮาอยู่ซะเนาะ เออ คิดว่าอายุ 30 กว่าแล้ว บัดแฮงเป็นน้องแม่น้องแก้มบุ๋มอีกพี่น้องเอ้ย พร้อมเขานางนัด รุ่นเขานางนัดนี่ โอ้
เบิ่งคือคนแก่
จื้นบ่มีลูกชาย เลยให้ฮ้องอ้ายเบิด
ให้ฮ้องอ้ายเบิดหั้นแหล้ว คันผู้ชายก็ฮ้องอ้ายเนาะ บ่ฮ้องอ้ายสิเฮ็ดแนวใดซั่นน่ะ น้อยใหญ่ก็อย่าแล้ว
หลายๆ ภพเอาบ่ หลายๆ ชาติเนาะ
จ้า จ้า ตะกี้ก็จะว่าเป็นลูกแม่ใหญ่จื้นก็บ่จักแหละ
แม่น
แม่นคือกันแหละเนาะ
แม่นเบิดหั้นแหละ
มันเป็นไรมาเบิดแล้วนะ
บ่ได้ไปหา บ่ได้ไปหา ไปไสผู้บ่าว คันว่าผู้บ่าวมันห้วยเลย
เป็นบุตรเป็นพ่อเป็นแม่
เขินแหละห้วยโลดว่าซั่น
นี่ เห็ดนี่แกงกินเป็นบ่
เห็ดเกลือ
เป็นบ่
โอ้ย ได้ดอกเดียวนี่
มันก็หลายแล้วเนาะ เขาจะมาเบิก มาเบิกเยี่ยมเอา
ผู้บ่าวโสดไปแกงเห็ดกินผู้เดียว
<laughs>
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวโสดแกงเห็ดกินเนาะ
รอดแล้ว รอดแล้ว
อิ้ว กินจากหัวได้คะแนนเลยนะ
โอ้ เห็นเขาเนี่ย มันบ่บาน
ผู้บ่าวโสดแกงเห็ดกินปะสิห่วยเนาะ
ชาตินี้สำบายแล้วซั่นน่ะ
ใส่ข้าวนำแน่เด้อ
แต่มันหักบ่ไปเทื่อนี่นะ
เห็ดเกลือมันอยากขมบ่
ไปยากเลย
โอ้ เห็ดแต่พี่นาง
จ้า
เห็ดแต่พี่นางเมียเองทนนักเราเอาหรอก แซ่บแล้วเอาเรา
ก็แซ่บคือกัน เฮาเห็นเขาจี่กินอยู่ใด
เฮายังเอาอยู่เรื่อยๆ เมื่อวานเฮาก็เอามาแล้วใช้ เออ เมื่อวานเฮาก็ได้หาดอก
เอ้ย กูก็ต้องเนี่ยต้มมันสุก
ระวัง ระวัง ระวัง
กินได้
ไอ้แค่พอดีจะเฮ็ดขี่ไปกับอันนี้ อันนี้บอกยังก็
ไปกับกิกกี้
ไปหา พาหลานไปหา
พ่อใหญ่จ่อยพาหลานไปเซ็ง บ้านห้วยม่วง
ไปนี่หม่องใดนี่
จักเซ็งตอนใดกันแน่บ่ฮู้
ไปหาซื้อเลือกโตเลือกหยังซื่อๆ ไปจดชื่อตัวลูกซื่อ
เอาละพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากแล้วพี่น้องเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อป้าลุงเว้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดี
เออ ตำนี่ละ
ตำเมี่ยงเด้อ ละบ่าวอย่าพาเมือ เอาหมากเดื่อมาจนเต็มกระตาโลดค่ะ
เราคือได้ว่ากูเฮ็ดเช้านี่